ขั้นตอนสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลง ข่าวดีก็คือ เราเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ มาเป็นพันๆปี มีอารยธรรมมากมายบนโลกที่รู้จักการขึ้นสู่โลกมานานก่อนเวลาของเราบนโลก ความรู้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงวันนี้ ตอนนี้เมื่อเวลาของเรามาถึงแล้ว ในที่สุด เราก็สามารถเริ่มแบ่งปันข้อมูลนี้กับคนอื่นๆได้ เรากำลังอยู่บนปากทางของยุคใหม่ ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เมื่อเราจะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของเราในฐานะมนุษย์และปลดล็อกความลับของจักรวาล อนาคตไม่เคยดูสดใสขนาดนี้มาก่อนเลย นี่คือเหตุผลที่ฉันแบ่งปันข้อมูลนี้กับคุณในตอนนี้ เพื่อให้คุณสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป กระบวนการของการขึ้นสู่โลกของเรา ซึ่งอยู่ที่นี่เป็นพันล้านปี มันจะยังคงดำเนินต่อไป ด้วยระบบสุริยะของเรา ซึ่งอยู่ที่นี่มาเป็นพันล้านปี และจากนั้น กาแล็กซี่เองก็จะตามมา ทั้งสามจะผ่านกระบวนการนี้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง หลังจากพันปีของการแยกจากกัน เพราะความไม่รู้และความกลัวของเรา มนุษย์เราได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งบนโลก ขณะที่เราเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นสู่กาแล็กติกนี้ ซึ่งเกิดขึ้นรอบตัวเรา ทุกวันผ่านเทคโนโลยีที่ชะลอเวลาอย่างอัศจรรย์เช่น แพลตฟอร์มเร่งแบบก้าวกระโดดควอนตัม หรือเทคโนโลยีอื่นๆที่ใช้โดยสหพันธ์กาแล็กติก เรากำลังอยู่ในภาวะวิกฤตทางจิตวิญญาณในตอนนี้บนโลก เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของห่วงโซ่วิวัฒนาการของมันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเกณฑ์ของการเข้าสู่สติอีกระดับหนึ่งคือมิติที่ห้า นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญกับสายพันธุ์ใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาไม่ได้รับการสอนวิธีการจัดการกับสายพันธุ์ของพวกเขาเองอย่างถูกต้องวงวงเล็บ เช่นผู้มาก่อนหน้าพวกเราวงเล็บปิด สติระดับใหม่นี้ต้องให้เราละเว้นข้อคิดทั้งหมดเกี่ยวกับตัวตนของเราและสิ่งที่เราต้องการในชีวิต ฉันได้พูดกับหลายๆคนที่กังวลเกี่ยวกับอนาคตมาก พวกเขากังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ พวกเขากังวลเกี่ยวกับงานของพวกเขา และพวกเขากังวลเกี่ยวกับสุขภาพและสวัสดิการของพวกเขาเอง ฉันจะบอกคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ความหวัง ความหวังคือกุญแจสู่ทุกอย่างที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถมีความสุขได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถที่จะมีสุขภาพดีได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถปลอดภัยหากปราศจากความหวัง ความหวังจะทำให้ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้สำหรับคุณ อย่ากลัวที่รักพระเจ้าทรงควบคุม ของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองได้ คือความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้ สำหรับวันพรุ่งนี้ สำหรับช่วงเวลาของวันพรุ่งนี้ สำหรับโอกาสในวันพรุ่งนี้ ความหวังจะพรากความกลัวเมื่อวานและพรุ่งนี้ไป เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันราวกับมันเป็นครั้งสุดท้ายของคุณบนโลก เพราะมันอาจจะเป็นความจริง ถึงเวลาแล้ว อากาศมาแล้ว ถ้าตอนนี้รู้สึกกระวนกระวาย สับสน ตื้นตันใจ ขอเชิญชวนมาผ่อนคลาย หายใจลึกๆ ปล่อยทุกอย่างไปและอยู่ที่นี่ เลิกกังวลเกี่ยวกับอนาคตได้แล้ว เดี๋ยวมีเวลาพอ ค่อยทำทีหลัง ตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้น โดยที่เราไม่เข้าใจอย่างเต็มที่ ไม่เป็นไร ตราบใดที่เรายังปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลาย ในประสบการณ์ที่ไม่รู้จักนี้ อยู่อย่างสงบสุขกับสิ่งนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของเรา ของการขึ้นสู่กาแล็กติก เรากำลังเข้าสู่ยุคทองที่โลกของเรากลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตที่สูงขึ้น เทวดาและชีวิตต่างดาว ไม่เคยมีมาก่อนที่การติดต่อครั้งแรกนี้เกิดขึ้นในระดับที่ใหญ่ขนาดนี้ มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นเรื่องจริงและมันกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ หากคุณเชื่อมั่นในสหพันธ์กาแล็กติก การติดต่อครั้งแรกนี้จะกลายเป็นการติดต่อเต็มรูปแบบ นั่นหมายความว่าเราจะไม่เพียงแต่พบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในท้องฟ้าของเรา แต่พวกเขายังจะลงมาที่บนดินและสร้างฐานบนโลก และช่วยให้เราพัฒนาต่อไป ในฐานะมนุษย์ มีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่เรากำลังจะได้สัมผัสกับสุริยุปราคาที่ยิ่งใหญ่ของยุคสิ้นสุด มันจะเป็นช่วงเวลาที่หลายสายพันธุ์ใหม่จากระบบดาวที่แตกต่างกันจะปรากฏบนโลก เขาจะมาเยี่ยมเราและช่วยเราแก้ไขปัญหามากมายที่เรากำลังประสบบนโลกของเรา เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮอาโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก เอโซพารัมบา